อันนี้ก็เป็นนาข้าวนะครับเป็นนาข้าวที่เราดำด้วยมือนะฮะ สวยมากไม่ได้ไม่ได้ มีปุ๋ยมียาฆ่าแมลงไม่มีเลย ในเขียนได้ว่า ขนาดเราไม่ได้ให้ปุ๋ยให้อะไรเลยมันก็ สามารถขึ้นมาได้เขียวสวยอย่างดี อย่างมากเลยนะครับ อันนี้ก็ที่นาประมาณสามไร่พนักงานก็ ช่วยกันปลูกขึ้นมาเองดำนาขึ้นมาเองแล้วก็ เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ นำไปแบ่งกันรับประทานนะครับ เห็นว่าเราอยู่อย่างมีความสุขนะ ในนาข้าวนี้ก็จะมีปลา ปลาช่อนหรือปลานิลปลาสลิดเยอะแยะไปหมดเลย เขาก็มาตกเบ็ดจับกันไปทานทำเป็นอาหารได้ตลอดตลอดนะฮะ เยอะมากปลาช่อนมีไม่ต่ำกว่า หกพัน ตัวนะฮะ ซึ่งมาออกลูกออกหลานก็อยู่ในนี่แหละ เป็นนาข้าวด้วยแล้วก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาไปในตัวด้วย อันนี้ก็ข้างหน้าก็จะเป็นโรงงานนะฮะ แล้วก็ในบริเวณ รอบข้าง พื้นที่เนี่ยเราก็ ปลูกต้นไม้ดูขนุนนี่มันสูงมากเพราะว่า มัน มันแย่งแย่งแดดจากจากต้นไม้อื่นมันก็เลยทำให้สูง ฝั่งโน้นก็จะเป็นต้นไผ่นะฮะ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม แล้วกล้วยมีกล้วยกล้วยนานาชนิดนะฮะ มีสารพัดอย่าง นี่คือเป็นเศรษฐกิจกรีน ที่เราอยู่อย่างพอเพียงและก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับ